มาเชียร์
แชมเปญ
เป้ง
ปุลงปุงปิงปิงปิงปัง
สวัสดีครับผม
เขาสวัสดีกันอยู่
สวัสดีครับ ถือน้ำลาย
เอาใหม่เอาใหม่
ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับอยู่ผมลวกโปรดักชั่น
สวัสดีครับผม เช่นเคยเท่านั้น
วันนี้ไม่ใช่น้ำว้าวนะครับวันนี้ดูแปลกตานิดนึงครับนี่คือรายการที่เราคิดกันไม่ออก
ไม่รู้จะทำอะไรละ
ไม่รู้จะทำอะไร
ช่วงนี้นี่เห็นเขาชอบแบบว่าทำคลิปแบบเกี่ยวกับเรื่องเผ็ดๆกัน
เดี๋ยว กินเหี้ยอะไรสัตว์ทำใจไม่ได้
เดี๋ยวให้ฮาร์ดเป็นคนเปิดคลิปครับ
หาเราอธิบายเกม
อธิบายเกมครับ
เกมในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะโอลาน้อยออกใครแปลกสุดกินพริก
พอกินพริกเสร็จปั๊บพอเริ่มเผ็ดปุ๊บ
เราจะมาดิฟน้ำกันใครดิฟได้แดกใครดิฟไม่ได้ปล่อยแห้งเลย
วันนี้เราจะมาแข่งกินพริกกันครับ
วันนี้เราจะมาแข่งกินพริกกัน
ใช่เราจะโอลาน้อยออกใครแปลกสุดหยิบพริกกิน
เราจะโอลาน้อยออกใครแปลกสุดกินนะฮะ
บอกกับคำต่อคำ
มันนึกไม่ออกมันโง่อะ
บอก บอกแบบบอกแบบคำต่อมาเดี๋ยวพี่เองก็ได้โอเคครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำแบบว่า
เปิดไม่ได้
กินพริกกินพริก
เขาเรียกเป็นกินกินพริกกินพริกเป็นแบบว่าเป็นเกมแบบง่ายๆเล่นกันนะครับไม่ต้องแบบมีอะไรยุ่งยากเลยคือถ้าเกิดเผ็ดน่ะมันต้องกินน้ำ
ไม่ ไม่ยุ่งยากแต่ทรมานนะพี่
ลำบากตูดแน่นอน
<laughs> ผักสด
แสบหมดอะตูดเติดอะ
บอกตามตรงเลยว่าวันนี้ไม่มีความสุขแน่นอนครับถ้าเกิดมีความสุขไม่ใช่ลวก
เรียกว่าลวก
เป็นทุกข์กันทุกคลิปทุกคนจำได้นะครับอันนี้เสื้อตัวที่
เอเสื้อตัวนี้คุ้นๆเลยแหละ
เออลืม
กูยังไม่ได้เอาคืนเลยนะ
เดี๋ยวใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูด้วยนะครับ
นี่คือเสื้อตัวที่
โดนหลอกลวกอะ
โดนหลอกลวกตอนนี้ซักสะอาดเรียบร้อยแล้วพอเราเริ่มเผ็ดกันแล้วเนี่ยเราจะแย่งน้ำกันนะครับน้ำจะมีอยู่สามแก้วเรามีกันสี่คนแล้วน้ำจะมีสามแก้วนะครับแล้วก็เราจะฟิปขวดกัน
ได้กินแค่สามคนเท่านั้น
เราจะฟิปขวดกันแบบนี้นะครับที่เคยฮิตกันในอดีต
เฮ้ย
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 ถ้าตั้งแบบนี้เนี่ย
เอ้ย
ได้กินน้ำ เราจะแข่งฟิปกันอย่างเงี้ยสลับกันไปนี่นี่นี่ถ้าใครฟิปไม่ได้ก็ไม่ได้แดกตั้งปุ๊บก็กวบน้ำระบายความเผ็ดออกไปจากร่างกายนะพร้อมกันยัง
อดแดก มันไม่ได้ออกไปจากร่างกายพี่เอาเข้าไปข้างในร่างกาย
เดี๋ยวไปออกที่ตูด
เดี๋ยวไปออกที่ตูด
ประมาณประมาณว่าได้กินสามครั้ง
พร้อมกันยังพวกเราพร้อมกันยัง
เออ
พร้อม
โอลาน้อยออกกินพริกเลยนะ
เอาแล้วนะออกกินพริกเลยลุยกันเลยดีกว่า
จะป่ะโอ้อินเสิร์ต
พี่คิดดูสวน
ตอนนี้มีประมาณร้อยกว่าเม็ดนะ
ไม่ถึงหรอมั้งลองลองนับกันไหม
ผมว่าผมว่ามากมากกว่า
ก็ต้องนับหรอก
กินไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยสามเม็ดกูก็จะตายชักอยู่แล้วยิบหาย
โอเคครับอย่างที่บอกไปแล้วเดี๋ยวเราจะโอลาน้อยออกแล้วก็หยิบกินทีละเม็ดกวบกวบกวบจนกว่าจะแบบไม่ไหวอ่ะจนจะไม่ไหวอ่ะ
มันไม่ไหวตั้งแต่เม็ดแรกแล้วพี่
นี่และนี่คือรางวัลของ winner นะครับอ่า จริงครับขอน้ำสักขวดหนึ่ง
เออทีมงานฮะทีมงานครับ
ทีมงานครับทีมงาน
เอ่อ
เอาน้ำประปานะ
เฮ้ยโห
โอ้โหน้ำประปา
ใจร้ายใจดำจังวะ
ไม่อยากให้กล้องเห็น
เดี๋ยวก็ดูใต้กระโปรงกันอีกอะ
เออไม่ได้ใส่กางเกงในปะเนี่ยวันนี้เริ่มกันเลย
เม็ดแดงอ่ะ
เราจะใช้พริกทั้งหมด
เอาเม็ดเขียวเม็ดเขียวอะ
สักยี่สิบเม็ดสามสิบป่ะมา
สามสิบไปนี่เป็นการทำคลิปที่แบบไม่มีสคริปต์
ทำแบบลวก
ทำคลิปแบบลวกๆโอเคครับตอนนี้เราได้บทสรุปแล้วนะครับกินหมดนั่นไส้ขาดนะครับเอาแค่นี้สามสิบเม็ด
เราต้องเราต้อง save ตัวเองไว้
สามสิบเม็ดพอ
สามสิบเม็ดพอเพราะว่าลำไส้นะไม่ใช่ไวเบเนียม
นี่
เริ่มกันเลยครับ
ออกปุ๊บจับกินเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออจับใส่
เออ
โอ้โหเหี้ย
ปากเลย ลาน้อยออก
น้อย ออกน้อยออกน้อยออก
ออกน้อยออก
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ย
เว้ยเอ้ย
ใจหายหมดเลย
เดี๋ยวผมติดต่อให้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ตะเข็บไม่อยู่ข้างหลังดิ
ใครมันโทรมาตอนนี้วะโอลาน้อย
น้อย
น้อยออก
ออก
อ่า
อ้า
กูโดนอีกแกไอ้เหี้ย
โอ้ยคนแรกก็ดีได้เม็ดเล็กๆเนี่ย
ฟังเสียงเอาฟังเสียง
อ่ะฟัง เห็นไหม
เย้ยแล้วกว่าจะหมดไอ้เหี้ย
ปากสั่น
มาต่อต่อต่อ
เผ็ดมากเลยใช่ไหม
พี่หนูอ่ะน้อย
ออก
น้อยไง
โอ้โหแม่งออกตรงว่ะ
มึงแกล้งกูเหรอ
ไม่ได้แกล้งเลยไอ้เหี้ยเลย
เอาเม็ดบิ๊กบิ๊ก
ไม่รู้เหมือนกันฮาร์ดมึงไม่ได้กินอะไรรองท้องเลยนะ น้อยออกน้อยออกน้อยออก
ออก น้อยออกน้อยออก เร็ว
เร็วเร็วกิน
กูเผ็ดไอ้เหี้ย
เขียวกบเลย
หันไปมองนู่นมองนู่น ดู reaction
เฮ้ย
โอ้โหมันเผ็ดขนาดนั้นเหรอวะ
เฮ้ยเม็ดแรกได้เม็ดเม็ดเม็ดที่สองผ่านไปเริ่มโอเคเหมือนขนมแหละลูกชุบ
ขนมเหี้ยอะไรเผ็ด
อ๋อ
น้อยเร็ว
ขนาดนี้
ลูกชุบ
น้อยออก
ออก
โอ้เยี่ยมเลยอะฮาร์ดอะ เม็ดที่สามครับ
ไม่ได้สามารถ หยิบกินไม่คิดทั้งนั้นอะ
เออ
มา
แล้ว
ลาลา
เอายัง
สติหลุดเลยสติหลุด
น้อยออกน้อยออก เอ้ย กูอย่าโดนทักเม็ดเลย
มันเผ็ดขนาดนั้นแล้ววะ พี่คนกินพริกไงธรรมดามากเลย
กินได้เหรอน้อยออก
เอา
ไอ้เนี่ยมันแรนดอมนะแรนดอมจัดอะ
กูบอกแล้วไงให้ให้วนกันอย่างนี้คนละเม็ดคนละเม็ด
โอ้ไม่ได้ละดีนะตะกี้ซ้อมกินส้มตำมาแล้ว
เออนิดหน่อยอะ
นะนะมันช่วยได้
ไม่ไหวแล้ววะ
เม็ดที่สี่อะ
กูเดินโยกกับใครเพื่อนเลยเฮีย
ใครบอกว่ายี่สิบห้าเม็ดอะสามสิบเม็ดไปเลยอ้าวโอ้สามสิบเม็ดเลย
เออ โห
ดีไหมดีไหม
ลิ้นจะขาดอะใช่ไหม
เอาไงกูจะสู้พอเอาไง
มา
เฮ้ยโอ้โหเอาวะ
น้อยออกน้อยออก
อ้าว
เอ้ย เฮ้ย
พี่ระดน
ไอ้เฮ้ยไม่โดนกูเลย
ดนใจ เป็นไงครับเศร้า
โอ้
ลมออกหูแล้วกูอะหูเริ่มอื้อ
ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวพอกันแล้วนะ
ตอนนี้นี่โดนกันไปสามคนแล้วเจลาตินไม่โดนอ่ะ
ดวงดีสุดอะน้อยออกน้อยออก เฮ้ยเล่นนอนจัดเลยเล่นนอนจัดเลย
โอ้ฮาร์ดแม่ง top form ว่ะ
ไม่ได้อยากกินเลยนะ
ฮาร์ดแม่ง top form จังวะ
กี่เม็ดแล้วเนี่ยห้าเม็ดแล้วมั้งเม็ดเนี้ยเม็ดที่ห้า กูเผ็ดแทนมึงแล้ววะ
คือคือฮาร์ดกินพี่หายเผ็ดแล้ว
ใช่
รอนานจัดอะไม่กินอยู่คนเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อนแหละ
ผมอยากกินมากมั้ง
กูยังเสียวอะ
มีมีแบบ item แบ่งให้เพื่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โอเค
ให้กูเคี้ยวยาพารายังรู้สึกดีกว่าเลยมา
เยี่ยม ลาน้อยออก
น้อยออก
โอ้เยี่ยม
อ่า ทำไมเจไม่ได้กินเลยวะ
กูก็เอาเขาซ้ายออกจากบ้าน
คนนิ่งอะ
คอมเพลออกจมูก
น้อยออก
อ่
อ่า
ไอ้เหี้ย
า ต้องร้องต้องร้อง
โดนสักทีมึงโดนสักที
โอ้ โอ้ มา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 เออเออ
เฮ้ยโหน้อยออกน้อยออก น้ำทำไม
เราเพิ่งกินไปสิบเม็ด
อยู่ประมาณสิบแปดสิบแปดสิบเก้าเมตร
เอาเร็ว รีบยัดกลืน
พริกมันคือผักกินแล้วดีต่อร่างกาย
แต่มันไม่ใช่สมุนไพร
อ๋อ
รีบน้ำไหมรีบน้ำไหมไป
ห้าเม็ดแล้วอะ หาละ
เอ้าวิญญาณหลุดออกไปแล้วเหรอเนี่ย วิญญาณหลุดออกไปแล้ว
น้ำทำไม ไหวเปล่าไม่ไหวก็จะไปฝืน
เอ๊ะแล้วหูน้ำตาแตกหมดละ
แค่นี้เองโอ้หักเก็บวันนี้
นี่อกหักเจ็บอันนี้
ต่อยเป็น
ฮะ
ต่อยเม็ดไปเลย
เพื่อนๆต้องขอบคุณฮาร์ดนะวันนี้
ตัวแท้งตัวแบกอะ
สายแบกอะ
ลงดันแต่ละทีตัวแท้งตัวเปิด
ร้องก็ไม่ถูก น้อยออกน้อยออกน้อยออกเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย เจได้กินเม็ดเดียวเองอะ
อื้อหือ
เสียมันชัด
ลุก
เอ
โอ้ยปากสั่นนะเวลาน้อยออก
อ
โหทำตัวชิวจังวะ
มึงลองสี่เม็ดมากูขึ้นไปเลย
น้อยออกน้อยออก คนแบกไอ้เหี้ยเดอะแบกว่ะไอ้เหี้ยแบกเกิน คือไหวไหมเนี่ยยังกินน้ำไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยน้อยออก
อ่า
อ่า
หืม
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยโคตรเผ็ดอะ
ไป
ทรมานทุกคลิปเลยสัตว์เอ้ย
ดูทำปากอะ อ่ะ
มามา รีบกินรีบได้จะได้กินน้ำแล้ว
เวลาน้อยออก
โอเคฮาร์ดประมาณสิบกว่าเม็ดละ
เราจะเราจะเหลือไว้สี่เม็ด หนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่เม็ด
ไม่ มึงมึงไม่มีสิทธิ์เลือก
ไว้ไว้กินพร้อมกัน
ไม่ไม่มึงไม่มีสิทธิ์เลือกกูกูเป็นคนแดกเยอะกว่ากูจะรู้แม่งทุกเม็ดเม็ดไหนรสชาติเป็นไงเม็ดไหนแม่งเผ็ดจัด
ไม่มีสิ โอ้นี่แบบแดกจนเป็นผู้ชำนาญทางด้านพริกแล้วจับได้รู้เลยพริกเม็ดไหนเผ็ดสุดเม็ดไหนไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่มีตามนี้ก่อน
ตอนนี้เหลืออยู่ห้าเม็ดครับสี่เม็ดนี่เราจะหยักไว้คนละเม็ดแล้วกินพร้อมกันเหลืออยู่เม็ดหนึ่งมาใครก็ได้
กินกันพร้อมกัน
น้อยออกน้อยออก
กู the best ไอ้เหี้ยคิดไปเออ
เลือกไว้ครับเลือกไว้ครับ
กินน้ำธรรมดาได้ไหม
เลือกไว้ครับ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
ได้แค่นี้เออ
มันจะนั่นอะไรมาชนครับชน
ตัวนิดเดียวมาเชียร์ส
แชมเปญ
เป้ง
ปุลงปุงปิงปิงปิงปัง
เฮ้ย
นี่เกือบอ้วกไอ้ห่า
เฮียแม่งเหม็นเขียวจัดเลย
ผมบอกแล้วหลังจากที่ผมกินมาสิบกว่าเม็ดผมรู้ผมรู้ว่าเม็ดไหนมันเขียวไม่เขียวผมรู้เม็ดไหนมันเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อ้วกทุกคลิปละ
ไงครับเผ็ดไหม
ฮะ
เผ็ดไหมโดนไปกี่เม็ดนับได้ไหม
อ๋อน่าจะสิบกว่าเม็ดได้อะแต่ ผมไม่อ้วก
เดี๋ยวเรากินละโดนไปกี่เม็ดครับ
ประมาณแปดเม็ด
แปดเม็ดพี่ไก่อะ
อ่ะไม่ได้นะครับกินเม็ดวะน่ะ
ผมประมาณเจ็ดเม็ดแปดเม็ดนี่แหละ
ไป
ของแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้
เราเริ่มฟิตน้ำกันเลยดีกว่า
ฮะโดนเยอะสุดอ่ะให้ให้ให้
อ่ะฮะเดินเยอะให้ให้ก่อนอ่ะ
อ่าไม่ได้แดก อ่าไม่ได้แดก
โอ้ย
โอ้โห
เอ้ย เอ้ยเหี้ยไม่ได้ครึ่งรอบเลยสัตว์
เฮ้ย
เหลืออีกสองแก้วอ่ะ
เสียใจ โอ้ยับอ่ะ โอ้นี่พนมคนในประเทศเองกันแล้วเป้าขาด
ผมเพิ่งรู้ว่าน้ำเปล่าก็มีค่าก็วันนี้แหละ
รีบกินไอ้สัตว์เอ้ย
รีบกินดิ เรามีสิทธิ์ได้กินสองแก้วไงคนเดียวอ่ะสองคนกินสองแก้วเงี้ย
ใช่ โอ้ เนี่ย เหลือแก้วเดียวละ ผมละอิจฉาคุณจริงๆเลยครับผมคุณเจลาติน แก้วสุดท้ายละ
แก้วสุดท้ายครับผมใครจะได้กินใครจะไม่ได้กินนะโอ้ปวดท้องจัดแหละ
ปวดท้องเลยกูปวดไอ้เนี่ย
เอ้ย ใครไม่ได้กินเลยอยากกินน้ำ
โอ้
เฮ้ยไม่หยาม
หยามเกิน
หยามจัด
หยามจัดอะ